ถึงกับคำไม่ออกเลยนะคะ เมื่อตลกโป๊งเหน่งเชิญยิ้มถูกยายอ้อยนัดชนกแม่แท้ๆของตัวเองแฉว่า
ผมจะเคยได้รับอะไรบ้างล่ะครับ
ร่วมมือกับภรรยาหมูสมยา ไล่ออกจากบ้านพักให้ไปอยู่ที่วัดพระยาสุเรนย่านคลองสามวา งานนี้ตลกร่างท้วมพร้อมภรรยา จึงจัดแถลงข่าวชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นแบบหนังคนละม้วนค่ะ โดยยืนยันว่าไม่เคยไล่แม่ออกจากบ้าน
หรือว่าท่าน ก็ไปถามพี่ชายผม
แต่ที่ผ่านมาแม่มักมีปัญหากับภรรยาตามประสาแม่สามีกับลูกสะใภ้จึงคิดน้อยใจหนีออกไปอยู่วัดเองต่างหากค่ะ
อย่างนี้
เขาไล่เขาไล่ เขาไล่เขาไล่ไล่เลยมันไม่เคยถามเลยว่าแม่ตังพอไหมหรืออย่างนั้นอย่างนี้มันไม่เคยสนใจเลย ไม่สนใจเราลูกกับเมียมันเท่านั้นเอง
ไม่เคยไม่เคยไล่เขา มีแต่แม่หนีออกไปเองพี่ก็เสียใจเนี่ย กินไม่ได้นอนไม่หลับคือแบบมันไม่จริงอะที่แม่พูดอะไรอย่างเงี้ย
แม่ผัวลูกสะใภ้อะครับมันเป็นเรื่องน้ำเน่ามาแบบสมัยไหนแล้วฮะมันมีสาเหตุครับ แต่ว่าสาเหตุอะไรเนี่ย ผมขอไม่พูดกันแล้วกันเอาเป็นว่าสาเหตุที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ผมรับผิดคนเดียวครับ
ซึ่งโป๊งเหน่งเผยว่าอีกหนึ่งรอยร้าวที่ทำให้ความสัมพันธ์ของครอบครัวไม่ค่อยราบรื่นนัก เพราะตนถูกแม่อ้อยทอดทิ้งมาตั้งแต่เกิด ให้อยู่กับญาติ และทะเลาะกับแม่ตั้งแต่เป็นวัยรุ่น จนต้องย้ายไปตระเวนเล่นลิเกกับพ่อตั้งแต่นั้นมาค่ะ
ลูกที่ไม่เลี้ยงแม่ไม่ดูแลแม่สังคมเรียกว่าลูกอกตัญญู แต่ถ้าแม่ล่ะครับ ซึ่งไม่ได้เลี้ยงผมเลยเนี่ย แม่จะถูกเรียกว่าอะไรครับ ใช่ผมทิ้งแม่ทิ้งลูกอกตัญญูเดินไปไหนลูกอกตัญญู แต่จากสิบแปดนะอายุสิบแปดจนสี่สิบแปดทุกวันเนี้ย ที่เขาไม่ได้เลี้ยงดูผมเลย
ไม่ได้ทิ้งไม่ได้เชื่อเขาเขา เขาโกหกเขาถ้าทิ้งเขาเขาจะเป็นคน นี่ได้ไงโตได้ไงนี่ก็ให้เรียนประจำก็ไปเยี่ยมทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
ถึงปัญหาครอบครัวครั้งนี้ดูจะเกินเยียวยานะคะ แต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม ก็จับมือภรรยาและผู้ใหญ่ที่นับถืออย่างเป็ดเชิญยิ้ม ไปไหว้ขอขมายายอ้อยที่วัดพระยาสุเรนย่านคลองสามวา ตามคำขอของคุณแม่แล้วล่ะค่ะ พร้อมกับเคลียร์ใจเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับปัญหานี้ค่ะ